การลงทุนอย่างยั่งยืนคืออะไร สำคัญอย่างไร ได้ผลตอบแทนดีจริงหรือเปล่า ทำไมการลงทุนอย่างยั่งยืนถึงถือว่าเป็นเทรนด์การลงทุนระยะยาว เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ การลงทุนอย่างยั่งยืนก็คือการลงทุนที่พิจารณาประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และก็บรรษัทภิบาล มาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะ เพราะว่าในทุกวันนี้การทำธุรกิจ ประเด็นเรื่องของ ESG เข้ามามีบทบาทมาก แล้วก็มีความสำคัญต่อการอยู่รอดของธุรกิจเลย ถ้าเราดูเฉพาะข้อมูลที่เป็นเรื่องของข้อมูลทางการเงิน ก็เปรียบเสมือนกัปตันนะคะ ที่มองเห็นแต่เฉพาะยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่จริงๆแล้วประเด็น ESG เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆต่อการดำเนินธุรกิจนะคะ ดังนั้นเราจึงควรมองให้ลึกลงไปถึงความสามารถของการบริหารจัดการเรื่องของประเด็นด้าน ESG นักลงทุนหลายท่านอาจมีข้อสงสัยนะคะ ว่าการลงทุนอย่างยั่งยืนให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าการลงทุนแบบปกติจริงหรือเปล่า จากการศึกษาวิจัยหลายสถาบันพบว่าการลงทุนอย่างยั่งยืนไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่านะคะ จากข้อมูลของ เอ็ม เอส ซี ไอ ในปี สองพันเจ็ด นะคะ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าหุ้นของบริษัทที่คำนึงถึง ESG จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหุ้นของธุรกิจที่ไม่ได้คำนึงถึง ESG อย่างมีนัยสำคัญเลย นอกจากเรื่องผลตอบแทนการลงทุนแล้วนะคะ ความเสี่ยงของเอ่อธุรกิจที่คำนึงถึง ESG ก็จะต่ำกว่าด้วยเช่นกันนะคะ ดูจากค่า Standard Deviation ที่สะท้อนความผันผวน หรือว่าความแกว่งตัวของราคาหุ้นนะคะ เปรียบเทียบกับบริษัทที่มี ESG ก็ต้องถือว่าต่ำกว่านะคะ บริษัทที่ไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของ ESG เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการลงทุนอย่างยั่งยืน สามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และก็ช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงในการลงทุนได้อีกด้วยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เทรนด์การลงทุนอย่างยั่งยืนได้รับความนิยมกันมากขึ้น อย่างต่อเนื่องทั่วโลกเลย และหากมาดูในส่วนเม็ดเงินลงทุนนะคะ ทุกวันนี้เม็ดเงินลงทุนในตลาดทุนทั่วโลก ก็ยังไหลเข้ากองทุนเพื่อความยั่งยืนต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ในสิ้นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนรวมประเภท Sustainable Fund นะคะ เติบโตถึงกว่า หนึ่งพันหกร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้นะคะ จำนวนกองทุนรวมด้านความยั่งยืนทั่วโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ เทรนด์การลงทุนอย่างยั่งยืนดูไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลงเลยนะคะ แต่กลับมีบทบาทสำคัญมากขึ้น ด้วยความสนใจของนักลงทุนรุ่นใหม่ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ทำการสำรวจนักลงทุนกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Millennial พบว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญเรื่องของการลงทุนอย่างยั่งยืน เราต้องยอมรับแล้วนะคะว่ากลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ จะเป็นปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญ ที่จะทำให้การลงทุนอย่างยั่งยืนเติบโตขึ้นต่อเนื่องในอนาคต และก็เป็นเทรนด์การลงทุนระยะยาวด้วยค่ะ